สวัสดีค่ะ ข่าวแรกวันนี้ มีสถานที่สำหรับดูดาวแห่งใหม่ๆ ในไทย จะมาแนะนำถึง 16 ที่เลย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ มาถึงซีซั่นที่ 4 กันแล้วนะคะ กับโครงการ Amazing Dark Sky in Thailand ที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือ นาริต ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท. ได้ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ร่วมกัน พร้อมประกาศพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทย เพื่อปลุกกระแสการเดินทางมิติใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจไปสัมผัสความงามของธรรมชาติในยามค่ำคืนค่ะ โดยก่อนหน้านี้มีพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยแล้ว 48 แห่ง และในซีซั่นที่ 4 นี้ก็ได้ประกาศเพิ่มอีก 16 แห่งเลยค่ะ และวันนี้เราขอแนะนำอุทยานท้องฟ้ามืด 5 แห่งนะคะ ได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน จังหวัดมุกดาหาร อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษ อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย จังหวัดเลย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก และอุทยานแห่งชาติแม่ปิง จังหวัดลำพูนค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ที่สนใจอยากไปให้ครบทั้ง 16 ที่เลย ทุกคนสามารถดูรายชื่อทั้งหมดที่เว็บไซต์ www.darksky.narit.or.th ได้เลยค่ะ มีทุกภาคทั่วไทย ไปเที่ยวตามกันได้เลย